Hi Hi สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาอยู่กันในธีมฮาโลวีนค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมาสอนทำกล่องสุ่ม Baby Three Halloween กันนะคะ กล่องสุ่ม Baby Three Halloween อันนี้มีที่นี้ที่เดียวที่แรกเลยนะคะทุกคน น่ารักมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็คือตัวที่เราจะสุ่มได้กันนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นด้านหน้ากล่องค่ะทุกคน ตัวหน้ากล่องก็จะเป็นรูปฟักทองนะคะ ส่วนข้างกล่องอันนี้เราก็จะทำเป็นภาษาหนอนบรรยายต่างๆนะคะ แล้วก็มีตรงนี้ด้วยค่ะทุกคนเป็นฝากล่องชื่อช่องของเราเลยนะคะ กล่องก็สามารถเปิดปิดได้แบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะสอนการทำง่ายๆให้ทุกคนดูนะคะ ถ้าพร้อมกันแล้วไปเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะ อย่างแรกเราก็จะใช้เป็นกระดาษลังทั้งหมดหกแผ่นนะคะ แยกออกเป็นแบบนี้เลยค่ะ คู่แรกก็จะเป็นด้านหน้ากล่องกับด้านหลังกล่องนะคะ ความกว้างก็จะอยู่ที่เก้าเซนความยาวก็อยู่ที่สิบเซนนะคะ อันนี้เอาไว้ติดแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปคู่ที่สองก็จะเป็นด้านข้างของทั้งสองฝั่งนะคะ อันนี้ความกว้างก็จะอยู่ที่แปดเซนความยาวก็อยู่ที่สิบเซนเหมือนกันนะคะ อันนี้เราก็ใช้เป็นกระดาษลังส่งของที่ไม่ได้สวยอะไรเลยนะคะ คู่ที่สามคู่ต่อไปก็จะเป็นฝากล่องกับตรงก้นกล่องค่ะ ความกว้างก็จะอยู่ที่เก้าเซนความยาวก็แปดเซนนะคะ แต่ตรงฝากล่องเราก็จะวัดเหลือลงมานะคะ เพื่อที่ตรงนี้จะทำเป็นที่ปิดเปิดของฝากล่องค่ะ ขนาดของตรงนี้ก็จะอยู่ที่กว้างเก้าเซนยาวสองเซนนะคะ ทั้งหมดก็มีเท่านี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปประกอบตัวกล่องกันเลยค่ะ ชิ้นแรกก็เป็นส่วนของด้านหน้านะคะ ชิ้นต่อไปก็เป็นส่วนของด้านข้างค่ะ แล้วเราก็เอามาต่อกันด้วยเทปใสนะคะ แล้วก็จะได้เป็นแบบนี้เลยค่ะทุกคน อันต่อไปแล้วก็ใช้เป็นด้านข้างเหมือนเดิมนะคะ สังเกตดูตัวเลขความกว้างให้ดีนะคะ มันไม่ได้เหมือนกันนะคะ พอเสร็จแล้วเราก็เอามาต่อกันเหมือนเดิมเลยค่ะ ต่อไปชิ้นสุดท้ายของตัวกล่องแล้วนะคะ ก็คือส่วนของด้านหลังกล่องนะคะ พอเราเอามาต่อกันหมดก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ และเสร็จแล้วเราก็เอามาประกบกันค่ะ แล้วก็ทำการติดเทปใสเพื่อยึดทั้งหมดนะคะ แล้วเราก็จะได้ทรงตัวกล่องเป็นแบบนี้เลยค่ะ ต่อไปเราก็จะติดตรงก้นกล่องนะคะ ตรงก้นกล่องนี้เราจะใช้เทปใสปิดทั้งหมดเลยนะคะ เพราะตรงก้นกล่องนี้เราจะทำแบบปิดใต้เลยค่ะ มาถึงอันสุดท้ายแล้วนะคะ ทุกคนก็คือตรงฝากล่องนะคะ เราจะเอาตรงฝากล่องที่เราทำเหลือไว้นะคะ ยัดลงไปในตัวกล่องเลยนะคะ แล้วเราก็จะใช้เทปใสติดแค่ฝั่งเดียวนะคะ เพื่อที่จะทำให้กล่องมันเปิดปิดได้ค่ะ แล้วด้านในของมันเราก็จะใช้เทปใสยึดเหมือนกันนะคะ เพื่อเพิ่มความคงทนในการเปิดปิดค่ะ มันจะได้ไม่หลุดออกมา แล้วนี่เราก็ทำตัวกล่องของมันเสร็จแล้วนะคะทุกคน รอบนี้เราเลือกทำเป็นกล่องเล็กๆนะคะ ไม่ได้ใหญ่อะไรมากเลย ต่อไปเราไปวาดรูปติดตัวกล่องกันเลยดีกว่าค่ะ เราจะใช้เป็นกระดาษ เอ สี่ มาวางทาบกับตัวกล่องแล้วเราก็จะกรีดตรงข้างกล่องนะคะ เราจะกรีดไปแบบนี้ทุกมุมเลยนะคะ ทั้งบนทั้งล่างแล้วก็ข้างๆเลย พอเราทำเสร็จแล้วก็จะได้รอยออกมาเป็นแบบนี้เลยค่ะแล้วเราก็ทำการพับตรงรอยนี้นะคะเพื่อที่จะทำให้รอยมันชัดขึ้นค่ะเวลาเราวาดรูประบายสีนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จะได้รู้ว่าอันไหนคือตำแหน่งตรงไหนนะคะ อันไหนคือด้านหน้าหรือด้านข้างค่ะเวลาเราระบายสีนะคะ
ค่ะ
มันจะได้ไม่เกินเส้นออกไปค่ะทุกคน พอเสร็จแล้วเราก็มาเตรียมตัวการวาดรูปกันเลยนะคะอันดับแรกเราก็จะวาดเป็นวงกลมก่อนนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มาเติมหยักๆให้มันออกเป็นทรงฟักทองค่ะทุกคน อันนี้ก็จะมีตรงเขียวๆข้างบนฟักทองด้วยนะคะ ต่อไปเราก็จะมาใส่หน้าของ Baby Three กันเลยดีกว่าค่ะมีตรงกลมๆตรงหน้าผากด้วย
ค่ะ
อ๋อแล้วก็อย่าลืมตาของฟักทองนะคะ มีจมูกเป็นสามเหลี่ยมแล้วก็ปากน่ากลัวน่ากลัวค่ะน้องๆสามารถแคปภาพแล้วไปวาดตามได้เลยนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้เราก็จะมาใส่ตาให้กับ
ค่ะ
Baby Three นะคะ หน้ากล่องของ Baby Three แต่ละกล่องของเขาก็จะเป็นตากลิ้งทั้งหมดเลยนะคะ เราก็จะทำตากลิ้งเหมือนกันค่ะพอได้รูปออกมาแล้วเราก็จะทำการตัดเส้นด้วยปากกาดำค่ะทุกคน
ค่ะ
พอตัดเส้นแล้วมันก็จะดูคมชัดขึ้นนะคะ แล้วเราก็ไประบายสีกันเลยดีกว่าค่ะ สีของฟักทองจะใช้เป็นสีส้มเบอร์ ยี่สิบสองนะคะ แต่ถ้าใครใช้สีไม้ก็ใช้สีส้มธรรมดาก็สวยเหมือนกันค่ะ ต่อไปเราจะใช้สีส้มที่มันเข้มขึ้นนะคะ
ค่ะ
เพื่อมาวาดดวงตาแล้วก็ปากค่ะ แล้วก็รอยของฟักทองนะคะ คิดว่าฟักทองยังคมไม่พอเลยใช้ปากกาดำตัดเส้นดวงตาแล้วก็ปากไปนะคะ ยังไม่ค่อยเห็นลายเส้นหยักๆของฟักทองเลยเติมสีลงไปนิดนึงนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มาต่อกันด้วยสีเขียวเบอร์
ค่ะ
ห้าสิบเก้า ระบายข้างบนนี้เลยนะคะแล้วก็เอาสีเขียวที่เข้มขึ้นมาระบายตรงขอบมันค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ใช้สีม่วงเบอร์
ค่ะ
เจ็ดสิบห้า ระบายตรงหน้าผากของ Baby Three นะคะ แล้วก็ใช้สีเนื้อเบอร์
ค่ะ
หนึ่งสามหนึ่ง ระบายหน้าของ Baby Three ค่ะ ต่อไปก็จะมาเติมสีปากแล้วก็จมูกนะคะ แล้วก็ใช้สีไม้เบอร์
ค่ะ
หนึ่งศูนย์สี่ ระบายตรงแก้มค่ะหน้าน้องจะทำเป็นลายหัวใจนะคะหรือใครจะทำหน้าน้องเป็นลายแบบไหนก็แล้วแต่ได้เลยเอาแบบที่น้องๆชอบได้เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ เอานะคะ
เสร็จแล้วเราก็ได้รูปหน้ากล่องเป็นน้อง Baby Three ฟักทองแล้วนะคะต่อไปเราก็มาเริ่มทำพื้นหลังกันเลยนะคะ
ค่ะ
ข้างบนนี้เราก็จะเขียนว่า Baby Three นะคะ แล้วเราจะลงพื้นหลังด้วยเบอร์ หกสิบสาม จะออกเป็นสีน้ำเงินเข้มๆเลยค่ะทุกคน เพราะว่าเราอยากได้พื้นหลังออกเป็นแนวกลางคืนกลางคืนนะคะ เพราะว่าวัน HALLOWEEN มันก็เหมาะกับกลางคืนค่ะทุกคน เสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาวาดหลุมศพค่ะทุกคน เราก็จะใช้สีดำนะคะในการวาดหลุมแล้วก็เติมเงาให้กับฟักทองของเราค่ะ นี่แล้วก็เติมไม้ปักหลุมไปด้วยนะคะ เติมสัก สองสาม อันก็พอค่ะ เดี๋ยวมันจะเยอะเกินไป กลางคืนก็ต้องมีค้างคาวใช่ไหมคะ เราก็จะใส่ค้างคาวไปสัก สี่ห้า ตัวไปเลยค่ะทุกคน เราจะวาดเป็นขนาดเล็กบ้างใหญ่บ้างนะคะ จะได้ดูเป็นมิติใกล้บ้างไกลบ้างค่ะ พอเราวาดค้างคาวเสร็จแล้วขาดไม่ได้ก็คือดวงจันทร์นะคะ เราจะเติมดวงจันทร์ไปตรงนี้เลยนะคะ ทุกคน สีอันนี้ก็เป็นปากกาอะคริลิกนะคะ สามารถระบายทับสีเข้มๆแบบนี้ได้เลยค่ะ ต่อไปเราก็จะใช้สีเบอร์สิบห้าในการเติม Baby Three ข้างบนนะคะ ให้มันดูเป็นสีเลือดหน่อยค่ะ แบบเลือดไหลออกมานะคะ แล้วเราก็จะใช้ปากกาอะคริลิกสีขาวมาเติมจุดๆหน่อยค่ะ เติมเพื่อให้มันดูมีอะไรสักหน่อยนะคะ เดี๋ยวมันจะโล่งเกินไปค่ะทุกคน และอันสุดท้ายนี่นะคะ ก็เขียนคำว่าฮาโลวีนค่ะทุกคน ก็จะได้เป็น Baby Three Halloween ของเรานะคะ ส่วนข้างนี้เราก็จะวาดเป็นตัวสุ่มนะคะ เพื่อที่เราจะได้ดูแล้วก็เอาไปลุ้นนะคะ ว่าในกล่องจะเป็นตัวอะไร พอไปคิดออกแบบมาแล้วก็จะได้ตัวทั้งหมดแบบนี้เลยค่ะ ไปตัดเส้นให้ดูชัดขึ้นดีกว่านะคะ นี่เป็นไงคะทุกคน แต่ละตัวน่ารักมากๆเลยค่ะ ไหนน้องๆดูซิว่าชอบตัวไหนกันบ้าง ไปเติมสีสันให้หน่อยดีกว่านะคะ เฮ้ยพอเติมสีน่ารักกว่าเดิมอีกค่ะ ทีนี้เลือกไม่ถูกเลยนะคะ สับสนไปหมดเลยว่าจะทำสกุชชี่อันไหนดี อันนู้นก็น่ารัก อันนี้ก็น่ารัก น่ารักไปหมดทุกตัวเลยค่ะ ทีนี้ก็เหลือแต่ลงสีพื้นหลังของกล่องแล้วนะคะ เป็นไงคะทุกคนออกมาสวยหรือเปล่าชอบสีม่วงสีนี้มากๆเลยนะคะ มันทำให้กล่องสวยดีค่ะ ต่อไปเราก็จะทำการเคลือบกระดาษแผ่นนี้ด้วยเทปใสนะคะ เพื่อเพิ่มความคงทนให้กระดาษไม่ขาดง่ายค่ะ เวลาเราเอามาติดกับกล่องกล่องก็จะดูเงาสวยสะท้อนแสงเลยนะคะ ติดเสร็จแล้วเราก็ลอกกระดาษออกมานะคะ แล้วเราก็จะตัดเทปใส่ส่วนเกินตรงนี้ทิ้งออกไปนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็ทำการเคลือบกระดาษแผ่นนี้เสร็จแล้วเห็นไหมคะ เงาสะท้อนแสงเลย ต่อไปเราก็จะเอากล่องที่เราทำไว้นะคะ มาติดกับกระดาษแผ่นนี้เลยค่ะ โดยเราจะใช้เป็นกาวสองหน้านะคะ ในการยึดกล่องกับกระดาษให้ติดกันไว้นะคะ น้องๆวัดให้ตรงกับที่เราพับไว้นะคะ แล้วก็ติดมันลงไปได้เลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเหลือกระดาษส่วนเกินข้างบนนี้เยอะเกินไปนะคะ ก็จะทำการตัดออกให้มันสั้นลงหน่อยค่ะ พอเสร็จแล้วนะคะ กระดาษสีขาวที่มันเกินตรงนี้เราก็จะพับลงไปในกล่องเลยนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้เลยนะคะ ก็จะเหลือกระดาษส่วนเกินข้างล่างนะคะ ก็จะพับลงไปเหมือนกันค่ะ ตรงนี้น้องๆสามารถใช้เป็นกาวสองหน้าหรือเทปใสปิดลงไปได้เลยนะคะ ทีนี้ก็เหลือแต่ตรงข้างหลังกล่องกับตรงฝากล่องแล้วนะคะ เราจะทำการติดทั้งหมดเลยค่ะ บูเสร็จแล้วค่ะทุกคน ตรงข้างหลังกล่องกับตรงฝากล่องเราก็จะใช้เป็นสีเหลืองนะคะ วาดตกแต่งด้วยหลุมศพแล้วก็ค้างคาวเหมือนเดิมเลยค่ะ เป็นไงคะน้องๆ น่ารักกันไหมเอ่ย มีผีเบบี้ทรีฮาโลวีนหลายตัวเลยค่ะทุกคน น้องๆชอบตัวไหนกันบ้างอย่าลืมคอมเมนต์มานะ ส่วนฝากล่องอันนี้เราก็จะทำเป็นชื่อช่องของเราเลย ไหนใครกดติดตามช่องนี้แล้วบ้าง กล่องก็สามารถเปิดปิดเล่นได้แบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะกล่อง Baby Three Halloween ของเรา คลิปนี้ก็มาสอนทำกล่อง Baby Three ให้แล้วนะคะ ใกล้จะถึงวันฮาโลวีนแล้วนะคะทุกคน ไว้จะมาลงคลิปแกะกล่องสุ่มกล่องนี้ให้ดูนะคะ ว่าเราจะสุ่มได้ตัวไหนกัน ไว้มาลุ้นกันนะคะ ถ้าน้องๆชอบคลิปการทำกล่องสุ่มนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ